ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณวันที่ 16-28 กุมภาพันธ์ 2566 ของคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้จะเป็นอะไรก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมธาโร่ด้วยนะคะนี่เป็นการ random เนาะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะมาดูกันค่ะว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ 2566 16-28 กุมภาพันธ์ 2566 นั้นดวงคุณจะมีข่าวดีเรื่องอะไรโอ้โห ต้องบอกเลยข่าวดีนี้จะเกิดขึ้นแบบกระทันหันแบบปุบปับฉับพลันแบบสายฟ้าแลบ นะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยข่าวดีนี้ที่จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันแบบกระทันหันแบบสายฟ้าแลบเนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบสายฟ้าแลบนะมีโอกาสเหลือเกินว่ามันจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์หรือเรื่องของต่างประเทศ ในเรื่องของการงานเป็นไปได้เหลือเกินใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศใครที่คิดอยากจะไปทำงานต่างประเทศใครที่ทำงานออนไลน์นะใครที่กำลังมีความเกี่ยวข้องกับงานด้านออนไลน์หรือธุรกิจออนไลน์การค้าการขายออนไลน์หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น TikToker นะหรือว่าเป็น เน็ตไอดอลเป็น content creator อะไรก็แล้วแต่นะคะต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะดังชั่วข้ามคืนนะ เพราะมันจะเกิดปรากฏการณ์แบบปุบปับฉับพลันกระทันหันให้กับคุณนะในเรื่องของการงานโดดเด่นมากๆว่ามันจะมีโอกาสเข้ามาแบบสายฟ้าฟาด มีโอกาสโด่งดังเพียงชั่วข้ามคืนรวมไปถึงในเรื่องของการต่างประเทศนะหรือใครทำธุรกิจส่งออกนำเข้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มีโอกาสว่ายอดขายจะทะลุเป้าแบบสายฟ้าฟาดแบบสายฟ้าแลบ ดูเหมือนกับว่าจะมีโอกาสร่ำรวยมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือธุรกิจแบบปุบปับฉับพลันทีเดียวนะ ส่งผลให้การเงินนะมีโอกาสร่ำรวยแบบสายฟ้าแลบด้วยเช่นเดียวกันนะมีโอกาสเงินเข้าหรือเป็นไปได้ว่า อาจจะมีธุรกิจออนไลน์ก็ดีอะไรก็ดีนะแล้วส่งผลให้คุณมีการเงินแบบว่าเข้ามารัวๆแบบสายฟ้าแลบ ส่วนในเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะได้พบรักต่างชาติแบบสายฟ้าฟาดแบบสายฟ้าแลบหรืออาจจะมีโอกาสได้ไปฮันนีมูนหรือแต่งงานหรือไปอยู่ที่ต่างประเทศแบบ ปุบปับฉับพลันแบบ กระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวมีโอกาสเลยทีเดียวยินดีด้วยนะคะในสัปดาห์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์